สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของมุมมองชีวิตของผมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า ในอดีตผมในฐานะนักบัญชีที่เพิ่งจบใหม่เมื่อประมาณสัก20กว่าปีก่อนเนี่ยเวลาที่ผมจะไปสมัครงานที่ไหนก็ตามเนี่ยผมก็จะเห็น สำนักงานบัญชีให้ผมเลือกอยู่หลายๆที่บางสำนักงานบัญชีก็มีคนมากมีคนน้อยนะฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดบางสำนักงานบัญชีเนี่ยมีจำนวนคนที่ยืนถ่ายกันหน้าออฟฟิศอะ10 20 30คนเนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยที่เนี่ยแหละเราอยากจะไปสมัครงานเพราะว่า มันดูมีความน่าเชื่อถือดูเพื่อนเยอะดูองค์ความรู้เยอะดูมีความมั่นคง เราน่าจะได้ประสบการณ์และได้เงินเดือนที่มั่นคงด้วยผมก็จะสมัครงานในสำนักงานบัญชีที่ดูคนเยอะๆคนหนาๆเป็นแบบนี้นะแต่พอการเวลามันผ่านไปผมกลายมาเป็นสามีของเจ้าของสำนักงานบัญชีคือผมมาเป็นสามีของอาจารย์เจี๊ยบขึ้นมานะฮะก็มีมุมมองเปลี่ยนไปครับมุมมองผมเปลี่ยนไปในฐานะเจ้าของสำนักงานบัญชี
อืม อือหือ
การเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีเนี่ยผมกลับไปมองอย่างนี้ครับว่า ปัญหาในการบริหารสำนักงานบัญชีเนี่ยมันมี อาจารย์เจี๊ยบช่วยเล่าหน่อยปัญหาของสำนักงานบัญชีมันมีเมื่อเรามีคนเยอะขึ้นมันเป็นยังไง มันมีเยอะกว่าการที่สามีภรรยาทำงานกันแค่2คนในสำนักงานบัญชีมันมีอะไรบ้างนะปัญหาของลูกน้องเนี่ย
คือปัญหาของพนักงานใช่ไหมคะถ้ามองในเรื่องของผลตอบแทนแล้วกันอาจารย์
อืม
คือจริงๆปัญหามันมีหลายอย่างนะคะแต่ถ้าเกิดมองในรูปแบบของผลตอบแทนก็คือเงินเดือนพนักงานบัญชีหนึ่งคนเนี่ยสมมุติเลยนะคะ10,000
อืม อืม
บาทเอาง่ายๆ
อืม
ถ้า10,000 บาทคุณจะต้องทำงาน10บริษัท
ครับลูกน้องเราคนหนึ่งที่เราจ้างมาเนี่ยเราจ่ายเขา10,000เขาทำงาน10บริษัท
ใช่ค่ะ
เราจะมีรายได้จากการทำงานของเขา10บริษัทกี่บาท
ค่ะก็อยู่ประมาณ30,000 บาท
30,000 บาทที่เราจะมีรายได้นะดังนั้นเอา
ต่อเดือน
30,000 ไปหักต้นทุนเฉพาะค่าแรงอย่างเดียว
อือหือ
กำไรของเราก็คือ 20,000
ใช่ค่ะจริงๆไม่ถึงเนาะเพราะว่าเงินเดือนพนักงานมันไม่ใช่แค่10,000ยังมีโอทียังมีโบนัสแล้วฐานเงินเดือนก็ไม่ใช่10,000ด้วยอย่างเช่น13,000นะ15,000นะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วเขาอะยังทำงานแค่10บริษัทแล้วรายได้ต่อเดือนที่เขารับทำบัญชีอยู่เนี่ยก็คือได้แค่10บริษัทและเป็นรายได้อยู่ที่30,000
อืม
บาทค่ะ
มีสิทธิ์ที่เขาจะรับได้เพิ่มมากไปกว่านี้ไหมมากกว่า10บริษัทไหม
เคยค่ะอาจารย์ให้เขามากกว่าที่เขารับผิดชอบอยู่นะคะแต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ออกมานะคะอาจารย์มันเละค่ะอาจารย์ทำไม่ทัน
ครับ อืม
เพราะว่าพนักงานหนึ่งคนเนี่ยก็คือมีเวลาทำงานแค่เพียง8ชั่วโมง
อืม
แล้วเขาก็ต้องแบบคี
อืมอืมอืม
ด อย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอเค
นั่นหมายถึงว่ายิ่งเขาไม่สามารถที่จะรับงานได้มากกว่านี้แล้ว
แปลว่าประสิทธิภาพเขาได้แค่นี้แหละ10 บริษัทประมาณโดยเฉลี่ยนะครับดังนั้นเมื่อเขาทำรายได้ให้เรา
ใช่ค่ะ
30,000 หักต้นทุนค่าแรงเขา 10,000 ก็จะเหลือ 20,000 20,000 ก็โอเคนี่สมมุติไปหักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารในสำนักงานบัญชีไปก็อาจจะได้ประมาณสัก
อืม อือหือ
15,000 อะ กำไรต่อคนที่เป็นลูกน้องเรา
อะฮะค่ะอาจารย์แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงเนี้ยค่ะก็คือว่า
อืม
ทั้ง10บริษัทนี้ปัญหาแรกคือเราไม่สามารถที่จะไปขึ้นค่าทำบัญชีได้อีกแล้ว
อืมโอเค
ค่ะ แต่ในขณะที่พนักงานของเราก็มุ่งหวังที่จะให้เราปรับเงินเดือนทุกๆปี
เอาแค่เงินเดือนที่ปรับขึ้นนะยังไม่รวม
ใช่ค่ะ
โบนัสหรือค่าเบี้ยเลี้ยงหรือค่าโอทีนะเอาแค่เงินเดือนที่เขาอยากจะได้เพิ่มขึ้นทุกปีแล้วกันเขาอยากจะได้เพิ่มขึ้นขั้นต่ำเท่าไหร่ต่อปี
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โฮอาจารย์ขั้นต่ำเนี่ยเหมือนสำนักงานเจี๊ยบปรับเนี่ยก็500แต่ไม่ค่อยมีทุกคนปรับเพิ่มเดือนปีละ1,000หมดเลย
500 ถ้าปีละ1,000แปลว่า10ปีก็10,000
อืม
ถูกไหม
อืมค่ะอาจารย์
ถ้า20ปีก็20,000
อือฮึ
ถ้าเกิดเขาทำงานกับเรามา20ปี
อือฮึ
ก็จะกลายเป็นว่าเราจะต้องจ่ายเงินให้เขาประมาณเดือนละ35,000 จากฐาน10,000ใช่ไหม35,000สมมุติว่าเขาเข้ามาตอนอายุ30เขาอยู่จนถึง50เนี่ย20 ปีเนี่ยเราต้องจ่ายเขา35,000แล้วเราจะมีกำไรไหมล่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ถ้าเขายังสามารถรับงานได้10บริษัทเท่าเดิมเราก็จะแทบไม่เหลือเลยค่ะอาจารย์
แทบจะเกือบขาดทุนเลยนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะก็คือเราไม่ได้ไปเพิ่มแค่เดือนเอ๊ยปีละ1,000เท่านั้น บางทีเราก็เพิ่มระหว่างปีอีกนะคะอาจารย์
อืม
แล้วปรากฏว่าพอเราโยนงานให้ทักษะของบางคนไม่สามารถที่จะรับงานได้เพิ่มจริงๆแล้วอยู่นานทักษะควรจะเพิ่มแล้วสามารถรับงานได้มาก
ทำงานเร็ว
ใช่ค่ะได้มากกว่านั้นแต่มันไม่ค่อยเกิดขึ้นในสำนักงานน่ะค่ะ
ครับ
พอไม่เกิดขึ้นในสำนักงานกลายเป็นว่าเหมือนในยุคอนาคตเนี่ยทางสำนักงานเองก็ต้องมองแล้วค่ะว่าเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพนักงานอยู่เก่าแก่แล้วเราไม่สามารถที่จะให้เขาทำงานเพิ่มได้อีกหรือรับงานได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะไปมีรายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมเราไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนเลยเมื่อพนักงานของเราทำงานยาวๆไป
อือฮึ
หลายๆปีแต่แน่นอนค่าใช้จ่ายเราเพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เราจะต้องให้พิเศษกับเขาให้เงินเดือนที่ปรับขึ้น สมมุตินะเข้ามา30อยู่จนถึง50เนี่ยผมว่ามีปัญหาแล้วตอนที่พนักงานของเราอยู่จน50หรือ55เพราะว่าเราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังจะต้องมีผลประโยชน์พนักงานตอนที่เขาจะออกที่เราต้องจ่ายเพิ่มอีก
ใช่ค่ะอยู่ถึง10ปีก็10เดือนนะคะอาจารย์
10ปีก็10เดือนที่ต้องจ่ายย้อนหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเขามีเงินเดือนณขณะที่ทำงานครบ10ปีเนี่ย30,000
อืม
10เดือนก็300,000ตอนลาออกอะค่ะอาจารย์
ครับครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะฮะที่ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีก็จะเจอเรื่องภาระค่าใช้จ่ายที่มีพนักงานอยู่ยาวนานจริงๆพนักงานอยู่ยาวนานดีเพราะเขาก็จะมีความชำนาญซึ่งเราไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชมากนักแต่ปัญหาที่คุณจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยมันสูงขึ้น
อือฮึ
อันนี้คือประเด็นของเรื่องของผลประโยชน์
ค่ะ
ที่ยิ่งอยู่นานกลับกลายเป็นว่าได้กำไรน้อยลงเพราะว่าต้องจ่ายค่าจ้างแพงแต่รายได้ไม่เพิ่มขึ้นอันนี้มองในมุมของปัญหาตรงนี้ฮะไม่ใช่เรื่องของค่าใช้จ่ายละ
อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของรายได้เป็นเรื่องของไอ้ตัวเนี้ย ต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือค่าสร้างคนเป็นยังไงอาจารย์เจี๊ยบหรือพนักงานขาดลามาสายเยอะมาน้อยยังไงแตกต่างกัน
ค่ะก็ต้นทุนการเสียโอกาสเนี่ยก็คือเราก็คาดหวังที่จะให้พนักงานที่ทำงานในสำนักงานบัญชีเนี่ยอยู่กับเรายาวๆนะคะอาจารย์แต่ต้นทุนค่าเสียโอกาสคือเราไปสอนงานเขาตอนแรกเขามาปุ๊บเขาไม่รู้เขาทำงานไม่ได้
อืม
พอเขาอยู่ไป2-3ปีเขาเริ่มทำงานได้เขาลาออกค่ะอาจารย์
อืมคือสร้างคนแทนที่จะอยู่นานก็ออก
ใช่ค่ะแม้จะให้เงินเดือนสูงในขณะที่เข้าปีที่3คือไม่ได้เพิ่มแค่ปีละ1,000เหมือนเคสที่ยกตัวอย่างมาเช่นเราเพิ่มปีละ2,000บางคนเพิ่มปีละ3,000แบบเนี้ยค่ะอาจารย์เพื่อให้เขาอยู่กับเราต่ออีก
อืม อืม
เขาบางคนจะไม่อยู่ค่ะอาจารย์
บางคนจะไม่อยู่ก็แปลว่าช่วงเวลาแรกๆที่เขามาทำงานไม่เป็นเราก็เสียเวลาในการสอนเสียเวลาในการอธิบายเนี่ยในการสร้างเขาเป็นนักบัญชีที่เป็นมืออาชีพให้เราได้เนี่ยมันมีต้นทุนหรือบางครั้งก็อาจจะยื่นภาษีผิดเราอาจจะต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนี้
อือฮึ
ซึ่งมันก็เป็นต้นทุนที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงที่รับคนเข้ามาใหม่
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะนั่นแหละค่ะก็คือ <chuckles> หัวอกสำนักงานบัญชีนะคะคือสอนเขาแล้วเขาเป็นแล้วพอเขาเป็นแล้วแม้เราจะให้เงินเดือนที่ของเขาที่สูงขึ้นเหมาะสมก็ยังออกอยู่ดีค่ะ
แต่เราก็ไม่สามารถให้เงินเดือนที่สูงตามที่เขาอยากจะได้ ต้องการได้เพราะอะไรฮะเพราะเงื่อนไขของการทำงานของคนคนหนึ่งเนี่ยมันมี limit อยู่ว่าได้กี่งบและรายได้กี่บาท
อืมมันคือต้นทุนเวลาด้วย
อ่ะ ดังนั้นความต้องการของเจ้าของสำนักงานบัญชีกับลูกจ้างมันก็เลยมีมุมมองที่สวนทางกัน
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมเจ้าของสำนักงานก็ไม่สามารถเพิ่มรายได้ได้ลูกจ้างก็อยากจะได้ค่าใช้จ่ายที่ให้เราจ่ายเยอะขึ้นเพราะเขาก็อยากมีรายได้สูง
อือฮึ
อันนี้เป็นปัญหาเลยครับแต่ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าสำนักงานบัญชีที่คุณเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีอยู่ คุณดูแล้วคุณก็บอกว่าใช่เป็นสิ่งนั้น ผมยกตัวอย่างอีกจุดหนึ่งนะที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องหน้าออฟฟิศที่บอกมีคนมายืนต่อแถวกันว่าเป็นพนักงานบัญชีอยู่เยอะๆเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ดูมั่นคงดีอะแต่ว่าภาระที่จะเกิดขึ้นนะมันเยอะมากเลยที่คุณมีพนักงานเยอะคุณก็รับผิดชอบเยอะเช่น Yellow มีพนักงานประมาณ10คนเนี่ยเราก็เหนื่อยแทบตายอะที่เราจะต้องดำรงหารายได้เพื่อให้เพียงพอสำหรับรายจ่ายต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยผมเชื่อว่าสำนักงานบัญชีอื่นๆที่มีลูกจ้างเยอะกว่าผมเนี่ยก็จะต้องหาเงินหนักหน่อยนะฮะพูดมาถึงตรงนี้แล้วผมก็เลยจะบอกงี้ครับว่า สิ่งหนึ่งนะที่มันจะมาช่วยสำนักงานบัญชีได้ในอนาคตก็คือการใช้หุ่นยนต์ครับ ถ้าเกิดคุณใช้หุ่นยนต์เนี่ยคุณไม่ต้องไปเสียเวลาในการสอนงานคนเข้ามาใหม่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะยื่นภาษีผิดเพราะคุณสร้างการทำงานของหุ่นยนต์ให้มาทำงานได้ แปลว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือการที่จะกลัวเขาจะลาออกจากงานไปหลังจากที่สอนงานให้ทำงานได้แล้วแล้วเขาจะลาออกก็ไม่ต้องกังวลใจครับเพราะหุ่นยนต์เนี่ยคุณสร้างมาแล้วมันจะทำงานให้คุณไปตลอดชีวิตที่คุณอยากให้มันทำดังนั้นตัดปัญหาเรื่องแรกไปเลยว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสต้นทุนค่าเสียเวลาในการสอนกลัวคนลาออกหรือกลัวขาดคนโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดหาพนักงานบัญชียาก
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอีกต่อไปแล้ว เพราะเรามีหุ่นยนต์ที่จะมาทำงานบัญชีแทนคุณแล้ว
ค่ะ
เอาเด็กม.3 หรือเอาญาติพี่น้อง เอาคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านมาทำงานก็ได้ หรือเอาสามีที่ไม่ได้จบบัญชีมาช่วยคีย์ใช้หุ่นยนต์ก็ได้แล้วในอนาคต นอกจากนี้ไม่ต้องรับภาระในอนาคตที่จะต้องมีต้นทุนสูงด้วย เพราะอะไรฮะ หุ่นยนต์อยู่กับเราหลายปีเราก็ไม่ต้องไปจ่ายโบนัสให้กับเขา ไม่ต้องไปเพิ่มเงินเดือนให้กับเขา ไม่ต้องมาจ่ายผลประโยชน์พนักงานตอนที่เขาลาออก10 เดือนให้กับเขา เพราะเขาจะอยู่กับเราตลอดไป และเขาไม่ต้องเรียกร้องอะไร และเราไม่ต้องไป สร้างแรงบันดาลใจหรือจูงใจอะไรเลย และไม่ต้องมากังวลใจว่าวันนี้เราไม่อยู่เขาจะทำงานไหม หรือเขาจะหยุดยาว หรือเขาจะขาดลามาสายปวดหัว หรือทะเลาะกันในออฟฟิศ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องคนอีกต่อไปแล้ว ถ้าเกิดคุณมีหุ่นยนต์มาใช้
อือฮึ
โอ้ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว อยากได้หุ่นยนต์หรือยังฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นสำนักงานบัญชี ถ้าอยากได้แล้ว เดี๋ยวคุณรอดูหุ่นยนต์ของ Yellow ตัวต่อไปตัวต่อไปนะฮะ ตอนนี้มาถึงตัวที่10แล้ว
ค่ะ
ในการที่เอาหุ่นยนต์มาช่วยในการทำบัญชี ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบัญชี หรือบริษัททั่วๆไป
อือฮึ
และถ้าเกิดคุณเจอหุ่นยนต์ตัวไหนที่ถูกใจแล้ว และในอนาคตเราจะมี หุ่นยนต์ที่เป็นแพ็กเกจสำหรับสำนักงานบัญชีเลย คุณอย่าลืมมาจ่ายซื้อนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้หุ่นยนต์ในสำนักงานบัญชีแล้ว อนาคตของคุณ คุณไม่ต้องมาเฝ้าสำนักงานบัญชีเหมือนแต่ก่อนแล้ว คุณให้หุ่นยนต์ทำงานแล้วคุณก็พาครอบครัวคุณไปเที่ยวได้ ไม่ต้องมากังวลใจว่าฉันไม่อยู่แล้วพนักงานจะทำงานหรือไม่อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ แอบอู้แอบอู้ <laughs>
เรื่องนี้จะหายไปและกลายเป็นว่าสำนักงานบัญชีหรือเจ้าของสำนักงานบัญชีสวยได้เพราะมีเวลาให้กับตัวเอง
โอ้โฮ นะคะแล้วก็ที่สำคัญ
นะฮะ
<laughs> เจ้าของสำนักงานบัญชีท่านไหนนะคะที่กังวลใจในเรื่องของพนักงานน่ะหมุนเวียนบ่อยคือเข้าออกบ่อยนะคะไม่อยากจะสอนงานอีกต่อไปเลี้ยงไว้ใช้คำว่าเลี้ยงไว้เลยนะเลี้ยงพนักงานบางคนไว้ที่จะเป็นแขนเป็นขาไม่กี่คนเท่านั้นนะคะส่วนที่เหลือเลี้ยงหุ่นยนต์ดีกว่าค่ะ <laughs>
โอเคนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ LINE ID ของ Yellow นะครับ @yellowtraining นะครับ ว่าสนใจหุ่นยนต์ลักษณะประเภทไหน เราสามารถออกแบบให้ได้ หรือเราอาจจะมีแล้วเราอาจจะส่งไปให้กับคุณได้ กรณีซื้อหลายๆตัวเนี่ย เราก็จะมีราคาที่ลดราคาให้ตามจำนวนที่มากขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ลองติดตามทาง channel ของ Yellow การบัญชี หรือโรงเรียน Yellow การบัญชีก็ได้นะครับ ว่าสนใจอะไรยังไงแล้วก็ติดต่อเรามาครับ
ค่ะ